ค่ะพ่ออ้วนค่ะ
เออสวัสดี
ค่ะ มาตามแนวทางกับพ่ออ้วนค่ะในงวดวันที่ สิบหก เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด คลิปนี้เนาะค่ะ เป็นคลิปแรกของงวดนี้ค่ะ มาตามพ่ออ้วนมือนี้เนาะค่ะ คุณพ่อว่าฝันแล้วฝันได้จักเทื่อค่ะคุณพ่อ
โอ้ย สองเทื่อแล้วเด้แต่
สองเทื่อแล้ว
อืม
อืม เอาเทื่อแรกเลยฝันแนวใดเนาะ
เทื่อแรกฝันว่าคือยังไปนอนหน้า ไปนอนหน้าแล้วนอนเถียงไผเถียงมันละ
อืม
ก็ ใกล้สิค่ำแล้วกำลัง สิเอาไก่เอากาขึ้นนอนในโลกก็เถอะไป
ค่ะ
ก็เลยเขาก็ออกมาหน้าเขาคือกัน
อืม
ว่าว่าเขามาจะได้บ้านเขามาหน้าเขาสิบุ้งจักเลขออกบ่ว่าเจ้าของซื้อเลขไว้
ค่ะ
ก็เลยเอื้อนถามเขา จักเลขออกแล้วบ่ว่าซั่น ก็สิถามผู้ชายละ ผู้ชายใหญ่ปรากฏว่าเลี้ยวไปคือเห็นแต่ผู้ชาย ย่างลึลัดลึลัดอยู่
อืม
บ้าว่าสิเอื้อนถามหมอนั่นล่ะ วันนี้เป็นเสียงไม่ยิ่งตอบมา
ค่ะ
แต่ในเถียงเถียงหลังนั่นล่ะ
ค่ะ
หูแล้วว่า ออกตัวไหนแล้วว่า ออกสองสี่ว่า
อืม
ก็เลย มาเบิ่งบิลเลขเจ้าของ บิลเลขเจ้าของมันซื้อสี่สอง
อืม
กับ เก้าหนึ่ง
ค่ะ
ห่วย ซื้อเลขบ่กลับมันบ่ตับแตกแล้วดีว่า
ค่ะ
ก็เลย บ่ถึกแล้วว่ะ
อืม
ก็เลย มาก็สิเมียนไก่เมียนหยังขังไก่ใส่ล้านเขา
ค่ะ
ขังไก่ใส่ล้านเขา ก็เลย ไอ้นั่น ก็เลยมามามาก็ คือยัง ไปยังผู้แน่บัดนี้ คือยังสิเขามาในบ้านหมอยังไงนี่ล่ะ
ค่ะ
เลยแล้ว บัดนี้ฝันคือเรื่องที่สอง คือยังไปเล่นไป เฮ็ดเล่นมองเฮ็ดงานเฮ็ดการพุ่นละ
อืม
บัดนี้ เขาเราลื่นลั่นลื่นลั่นไป ไปงานศพ ไปงานศพยายศรีว่าซั่นเจ๊ศรีว่าซั่น
ค่ะ อืม
เพิ่นดอยไปมองสิเผาหุ่นอยู่ เลาะๆปราสาทตปราสาทตีนน้ำตีนในทั้งไหนบุ
อืม
มีคลองน้ำหนกว่าง มองเผาผี
ค่ะ
บัดนี้ โลกมันก็ลอยอยู่หั่น ซุ่มเล่นก็เล่นกันอยู่หั่นละ ซุ่มแม่ครัวก็ตั้งหากอยู่หั่นละ เขาย่อหม้อแกงมาตั้งเรียงกันไว้ ก็ไปตักซี่มึงวัดซุหม้อละสี่หม้อ
ค่ะ
สามหม้อหรือสี่หม้อนี่ละ ก็เลย เขาแจงไต้ว่าซั่น แจงไต้ว่าซั่น ก็ซี่เบิ่งอันได้แซ่บก็ตักเอาว่าซั่น
ค่ะ
อัน ก็ซี่เบิ่งก็โอ้ เข้าท่าสุอันอยู่ว่า บัดนี้ เดี๋ยวไปบางนึง บัดเห็นหมูสองตอน
อืม
ตอนละพาเครื่องหมดเลย
ค่ะ
อืม ตอนละพาเครื่อง บัดนี้ก็ยัง ผู้ชายหูจักกันนี่ละ ที่ไป ปาดเนื้อมาสู้กินนะ ไปไปเอาเนื้องัวได้เนื้องัวมาจุ ไปเจ้าของเลี้ยวไปเป็นเนื้อเป็นหมู แจ้ไปเอา เป็นเนื้องัวได้มา
อืม
มาซอยจุกันอยู่ ใกล้โลงศพพุ่นละ
ค่ะ
บัดเลี้ยวไปเห็นแต่มือดิดดิดดิดอยู่ห้วย ขึ้นแล้วศพขึ้นแล้วว่าซั่นเขาสู้กัน
อืม
เลี้ยวกันไปคิดย่านแล้วซุ่มไปไปงานก็ได้ คิดย่านนั่นแล้ว บัดนี้ ผู้คนบ่ย่านมันก็ไปส่องเบิ่ง
อืม
ส่องเบิ่งมันบ่แม่นดอกว่าซั่น อีหยังก็แล้วเขาไปนอนในนี้ว่าซั่น มันเหรอนอนวางตีนมันนะ
ค่ะ
เลี้ยวไปอีกรอบนี้ เจ๊สีเป็นลุกขึ้นมา
อืม
หน้าขาวโอกโลก ห่วยอันเดียวว่าซั่นศพก็ขึ้นตัวว่าซั่น
ค่ะ
ก็คือยังเราสิย่างไปหาซุ่มมัน มางานเรานี่ละ
ค่ะ
อืม ตัวก็เลยหนีไปหาดูโค้งเกี่ยวไปหาแม่ครัว
อืม
เกี่ยวไปหาแม่ครัว ว่า ศพ ศพยาสีขึ้นนั่น เราก็เลยย่างไปเกี่ยวไปพูดเราสิย่างน้ำก้นมันนี่
ค่ะ
โอ้ยว่าไปแม่นบ่เลิดเปิดเปิงได้จักรยาน ห้างก็ ถีบหัวซักหัวขวมนี้หนีว่าเท่าไป
อืม
จนเสด็จ โอ้ว่ะ ห่วย ไป ที่แรก กินจุเนื้อแล้วไหม ไปเปิดเบิ่งไฮโล
ค่ะ
ไปเบิ่งเขาเล่นไฮโล เบิ่งเขาเล่นไฮโล เขาเปิดขึ้นมันตองซี่
อืม
แดงจึ้งครึ่ง
ค่ะ
ก็เลย กลับมามาเห็นนั่นมือติกดิกๆล่ะ จุเนื้อน้ำเขา เห็นติกดิกๆล่ะเขาจุเนื้อว่าที่กงเราน้ำเขาพุ่นละ
อืม
ยกขวดเขาได้ มีขวดเหล้าตั้งอยู่พร้อมหมดแล้ว
ค่ะ
ก็เห็นทั้งสัตว์กับโค้งนี้ หนีไปหาแม่ครัวซุปเป็ดสาวเฮ็ดครัวอยู่แล้วลูกหลานเรา
ค่ะ
มันคือยังเล่ายางน้ำยางน้ำเกี่ยวหนีสวดว่า ได้จักรยานไปรถแล้ว
อืม ค่ะ
ไปเบลิดเปิกเปิกจนหัวซักหัวขวม ลมหัวลุกขึ้นจูงแล่น จนหูเมื่อว่าต่อไป
อืม
อันตีเป็นตีเลขก็ ตียังไงล่ะสี่สี่บ่สี่สี่สองบ่
สี่สี่สอง
เออ
ในในในโลงศพนี่มีผู้หญิงนอนจักคนคะ
สองคน
มีผู้หญิงนอนสองคน
เออ
มีมีคนมีชีวิตคนหนึ่งแล้วก็คนเสียคนหนึ่งบ่คะ
เออแต่นี่ขึ้นเบิดทุกคน
อืมก็ โอ้คืนเบิดสุคนแต่ว่าเป็นผู้หญิงสองคน
เออ
นอนอยู่ในโลงอันเดียวกัน
เออ เออ
อืมคุณพ่อสิให้สี่สี่สองแม่นบ่คะ
ก็เท่านั้นแหล้ว
ค่ะศูนย์เอาบ่สี่สี่ศูนย์เอาบ่
บ่
บ่เอาแม่นบ่
อืมมันสิหลายตัว
คุณพ่อให้แค่สี่สี่สองกับ
สองสี่อืม
สองสี่แค่นั้นแม่นบ่คะ
อืม
ฝันสองฝันนี่เนาะ
เออ
ค่ะ แนวทางของคุณพ่อให้มา ชัดเจนเนาะค่ะ ในฝันแรกนี่ฝันว่าเขาฮ้องบอก
เออ
ฝันว่าไปถามเลขเขา
เออ
แล้วเขาก็ฮ้องบอกมาว่าสองสี่
เออ
เขาบอกว่าว่าบนหรือล่าง
บ่
บ่บอก
บ่แล้ว
บอกแต่ว่าสองสี่
เออ
อืมบานมาฝันที่สองนี่ฝันเห็น คนนี่นอนอยู่ในโลงสองคน
อืม
เป็นผู้หญิงทั้งสอง
เออ
อืมคุณพ่อก็เลยให้เป็นสี่สี่สอง
เออ
อ่ะ เป็นแนวทางของพ่ออ้วนค่ะ ในงวดวันที่ สิบหก เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ก็ขอให้ท่านผู้ชมทุกท่านเนาะค่ะ มีโชคมีลาภไปรางวัลใหญ่กับคุณพ่อสุขุสุคนเนาะคุณพ่อเนาะ เขามาหลายงวดติดแล้วเนาะคุณพ่อ
เออ เออ
ค่ะ คุณพ่อเลขเขามาหลายงวดติดกำลังรุดงวดบางหันเนาะคุณพ่อเนาะ
เออ
รุดงวดเดียวเท่านั้นเนาะค่ะ งวดนี้รับรองว่ามาแท้เนาะค่ะ อ่ะ ขอให้ได้โชคใหญ่กับพ่ออ้วนในคลิปนี้ให้งวดนี้ค่ะ คุณพ่อมีหยังเพิ่มเติมบ่คะ
บ่
มีซ้ำนี่เนาะ
เออ
ขอบคุณพ่ออ้วนได้หลายค่ะ ขอบคุณค่ะบ่แพงแนวทาง
เออ
ก็มาสรุปแนวทาง
แนวทางตัวเลขความฝันในการซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลของพ่ออ้วนค่ะ ในงวดวันที่ สิบหก เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด คลิปนี้เป็นคลิปแรกของพ่ออ้วนในงวดนี้เนาะค่ะพ่ออ้วนนี่ฝันอยู่สองเทื่อเพิ่นว่าเทื่อแรกนี่ฝันว่าไปถามเลขเพิ่นว่าไปถามเลขนำผีเพิ่นว่าถามว่าเลขออกหลายปานใดฮู้จักอยู่บ่เพิ่นว่าค่ะ แล้วผีบอกว่า สองสี่เพิ่นว่าค่ะผีบอกมาว่าสองสี่เนาะค่ะแล้วก็มาฝันล่าสุดเทื่อที่สองเนาะค่ะฝันเห็นผู้หญิง สองคนเพิ่นว่านอนอยู่ในโลงศพเพิ่นว่าค่ะในความฝันเนาะค่ะผู้หญิงสองคนนอนอยู่ในโลงศพ พ่ออ้วนให้มากก็คือสี่สี่สองเป็นเลขตีจากฝันเพิ่นว่าผู้หญิงยังได้กระน้ำสี่เพิ่นว่าสองคนเพิ่นว่าจับสองใส่เพิ่นว่าเป็นสี่สี่สองเป็นแนวทางของพ่ออ้วนในงวดวันที่สิบหกเมษายนสองพันห้าร้อยหกสิบแปดนี่ค่ะขอให้ท่านผู้ชมทุกท่านเนาะค่ะมีโชคมีลาภเป็นรางวัลใหญ่กับพ่ออ้วนสุขุสุขคนค่ะแต่ก็อย่าลืมตัดกับหมุนนำเด้อค่ะกันไว้ค่ะถ้าคลิปนี้ท่านผู้ชมชื่นชอบหรือว่าถูกใจก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งให้กับสาวหนิงพารวยนำนี้เด้อค่ะคลิปนี้ขอจบไว้เพียงเท่านี้คลิปหน้าพ้อกันใหม่ขอบคุณค่ะ